สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ แน่นอนผู้ที่เกิดราศีตุลลัคนาตุลก็ต้องเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างวันที่นะคะ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ นั่นคือคุณอยู่ในราศีตุลนะคะ และชาวราศีตุลคือธาตุลมค่ะนะคะ มีสัญลักษณ์เป็นตาชั่ง และแน่นอนคำว่าตาชั่งเนี่ย คือคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม คุณเป็นคนที่รักความเป็นธรรมนะคะ ชอบความรอมชอม ชอบการไกล่เกลี่ย ชอบการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ชอบอะไรก็ตามที่ สิ่งที่มันถูกต้องนะคุณเป็นคนเปิดเผยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองชอบทำอะไรว่องไว ชอบทำอะไรเร็วๆ แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า ไม่ทันใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเป็นคนที่เหมือนกับว่าความคิดของคุณลักษณะของคุณอะไรของคุณเป็นคนทะมัดทะแมงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามแบบนั้นเสมออะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นลักษณะนิสัยของชาวราศีตุลนะคะ หากคุณมองหาอัญมณีสักอย่างนะคะ เพื่อจะนำมาเป็นของติดตัวนะคะ หรือพลังงานดีๆก็คงจะแนะนำในเรื่องของการมีโอปอเงินหรือพลอยแดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองมาเอาติดกระเป๋าหรือติดโต๊ะทำงานนะคะ หรือวางไว้บนในรถเราไม่นิยมในรถดีกว่านะคะ ก็คือที่ทำงานเราอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ เพื่อความเขาเรียกว่าเสริมพลังงานให้กับตัวคุณเองอะไรเงี้ย ก็ทีนี้สำหรับไพ่นะชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ใบแรกต้องเรียกว่านะคะ ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลคุณได้ไพ่นะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่9เหรียญตรงนี้นะคะ มันบ่งบอกถึงลักษณะ ที่ต้องบอกว่าตัวคุณเองนะคะ มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการลงทุน การซื้อรถ การได้รถใหม่ การได้บ้านใหม่ คอนโด หรือว่าการได้ของขวัญบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรืออีกในหนึ่ง หากไม่ได้เกี่ยวกับการเงินเหล่านี้นะคะ ทรัพย์สินเหล่านี้ ตัวคุณเองมีความสุข เดือนนี้คุณพร้อมพรั่งไปด้วย สิ่งที่คุณรักและชอบ อย่างเช่น คุณอาจจะหาเงินได้เพิ่มขึ้น หรือคุณอาจจะ มีความสุขกับการลงทุนนะคะ แล้วก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือคุณอาจจะมีความสุขในการที่ได้เจอผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนที่ดีนะคะ มาเสริมทัพนะคะ กำลังของคุณเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะเปิดธุรกิจหรือว่า มองหานะคะ แนวทางในการที่จะทำเงินหรือว่าอะไรเกี่ยวกับที่กับทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือเติบโตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยสถานการณ์บ้านเรามันก็ค่อนข้างดีขึ้นมากแล้วนะคะ มันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจนะคะ บวกกับความสุขพลังงานดีๆนะคะ ด้านการบวกของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนไม่คิดลบอยู่แล้วนะคะ หลายๆด้านนะคะ คุณชอบหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขอยู่แล้วนะคะ อยู่คนเดียวยังได้เลยค่ะนะคะ จริงๆไพ่ใบนี้ต้องบอกว่า ชาวราศีตุลเองเนี่ยเมื่อไหร่ที่ไพ่ใบนี้ขึ้นอ่ะคุณสามารถอยู่คนเดียวได้เลยนะอยู่คนเดียวแบบว่าหนึ่งละมีความสุขเพียงพอนะคะสรรหาความสุขได้จากสิ่งรอบข้างเดินไปไหนก็แบบว่าหาความสุขได้อะไรเงี้ยค่ะคนรอบข้างเขาก็ชอบและประทับใจคุณอยู่แล้วนะคะด้วยความที่คุณก็เป็นคนชาวธาตุลมนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้ากับคนง่ายอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ทุกหมู่เหล่านะคะเป็นคนที่ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ อยู่กับใครแล้วแบบว่าไปตามน้ำไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ต้องเรียกคำว่าชาวราศีตุลเหมือนทนายความอ่ะต้องมองอย่างนั้นนะคะคุณรู้เกณฑ์รู้จักนะคะในการเข้าทางในการอยู่กับใครคนนั้นน่ะคุณรู้หมดน่ะประมาณนี้นะคะนั่นคือชาวราศีตุลเนาะ ทีนี้อันนี้คือเป็นไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนคุณเนาะเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นได้เรื่องของการงานกันนะคะผู้อ่านเชื่อว่าในเดือนนี้ชาวราศีตุลคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะมีเรื่องเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้านะคะเดินขึ้นเหนือล่องใต้หรือไปท่องเที่ยวนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนี่แหละหรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐานการไม่อยู่ติดที่หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคุณได้รับมอบหมายให้ไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะต้องได้ไปดูงานที่แบบว่าตัวคุณเองแหละอาจจะไปสรรหาที่สถานที่ต่างๆเพื่อให้ลงตัวก็ได้เพื่อหาที่เหมาะสมกับตัวเองในการที่จะลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับการงานเนาะว่าเพื่อที่จะมองช่องทางในการที่ทำยังไงให้ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่าธุรกิจของคุณก็ดีขึ้นการงานคุณดีขึ้นแล้วก็มีความสุขด้วยณจุดจุดหนึ่งนะคะ ในที่ที่คุณอยู่อะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าคุณทำงานตรงนั้นแล้ว หรือว่าได้มอบหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างไปตรงนั้นแล้วคุณจะต้องอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นะคะคุณก็ มองหาในเรื่องของจุดที่คุณสบายใจด้วยอยู่และมีความสุขด้วยนะคะจะเป็นประมาณนี้เนาะในเรื่อง ของการงานค่ะทีนี้การงานอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่านะคะในไพ่ตัว6ไม้เท้าตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้ มีความสำเร็จนะในโปรเจกต์งานที่คุณได้รับมอบหมายมาจากต้นปีอ่ะซึ่งปีนี้ผู้อ่านมองว่าคุณกำลังจะนำความสำเร็จมาสู่องค์กรนำความก้าวหน้ามาสู่ตัวคุณเองได้รับบทบาทและหน้าที่ใหม่นะคะสร้างความภาคภูมิใจและเกียรติยศชื่อเสียงให้กับตัวคุณเองแล้วก็องค์กรนะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่ใบที่เป็น6ไม้เท้าตรงนี้นะคะแล้วก็บวกกับ6ดาบตรงนี้แล้วก็ไพ่ Strength นะคะ บวกกับไพ่ Judgment ไพ่4ใบนี้ที่อยู่รอบข้างนะคะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปกป้องนะคะแล้วก็ เป็นสิ่งการันตีอย่างหนึ่งที่ทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลในเดือนกันยายนของคุณมีความก้าวหน้าคุณเดินทางไปทำงานคุณเดินทางไปรับ มอบหมายหน้าที่คุณมีอุปสรรคคุณเจอโน่นนี่นั่นผ่านมาเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะคะคุณพยายามทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณให้ครอบครัวให้องค์กรคุณเริ่มต้นใหม่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำให้ชาวราศีตุลรู้สึกว่าผ่านพ้นไปได้เนี่ยคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างและวันนี้นะคะในเดือนนี้หรือว่าครึ่งปีหลังนี้นะคะเป็นต้นไป ถึงคราวที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะกลับมาพร้อมชัยชนะคุณจะกลับมาพร้อมความสำเร็จพร้อมชื่อเสียงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสร้างความโด่งดังให้กับตัวคุณเองนะคะตัวคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาให้กับองค์กรบริษัทครอบครัวตัวคุณเองเพื่อนฝูงนะคะคุณเป็นคนที่เป็นคนเก่งนะคะไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นรอบข้างนะคะปัญหาต่างๆนานามากมายเกี่ยวกับการงานการเดินทางการประสานงานการติดขัดใดๆอุปสรรคต่างๆคุณเอามันอยู่คุณผ่านมันไปได้คุณมีพลังคุณมีความตั้งใจคุณมีความโดดเด่นคุณมีความมั่นใจคุณมีความสุขมันทำให้ตัวคุณเองนะคะบริวารลูกน้องนะคะคนนี้นะคะที่เป็นตัวแทน สิ่งตัวนี้เป็นตัวแทนบริวารลูกน้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะเขามีความสุขที่จะทำเพื่อคุณตัวคุณเองสามารถ ไหว้วานหรือเขาเรียกว่า ทำอะไรก็ได้อะอยากจะสั่งอยากจะอะไรก็ได้นะคะลูกน้องพร้อมพลีชีพนะคะคุณจะมีพลังงานแบบนี้ในเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะไม่ได้หมายความว่าพลังงานตรงนี้จะอยู่ตั้งแต่เดือนกันยายนเท่านั้นและหมดไปไม่ใช่นะเพื่อนๆพลังงานของคุณยังมีไปอีกไปเรื่อยๆนะคะคุณชอบมองหาโอกาสความก้าวหน้าตัวเองไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะบางสิ่งบางอย่างคุณมองว่าคุณไปได้ไกลนะคะความสามารถนะคะการแสวงหาความรู้ไปได้อีกนะคะแค่นี้ไม่ได้ทำให้คุณมองว่าความสำเร็จอาจเป็นแค่เบื้องต้น แต่สิ่งที่เรียกความสำเร็จจริงๆของคุณคือความสุขสิ่งที่คุณมองหาคือความสุขนะคะการพอเพียงหรืออะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณมองว่านั่นคือความสุขนะคะการงานการเงินชื่อเสียงมันเป็นสิ่งภายนอกนะคะนี่คือชาวราศีตุลกำลังคิดแต่สิ่งที่คุณต้องการคือความสุขความสุขนั้นต้องมาพร้อมอิสระทางด้านชีวิตและการเงินนะคะนี่คือสิ่งที่คุณสรรหานี่คือความหมายของไพ่ใบแรกที่คุณกำลังมองหาอยู่นะคะนั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเดือนกันยายนนี้นะคะสิ่งต่างๆมันจะจบไปและสิ่งใหม่ๆจะเริ่มต้นขึ้นมาคุณจะประสบความสำเร็จสิ่งที่เคยเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาหรืออุปสรรคต่างๆนานานะคะสิ่งติดขัดนะอะไรต่างๆมันก็จะเขาเรียกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีตุลคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะมีความสุขเหมือนไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะในเรื่องของการงานนะคะแน่นอนสำหรับคนที่ฟังอยู่ในเรื่องของและฉันสมัครงานจะได้ไหมนะคะ2ใบนี้การันตีแล้วว่าคุณจะได้งานและจะได้เงินในจากที่คุณร้องขอหรือถ้าคุณเรียก เรียกเขาเรียกว่าค่าตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนมากกว่างานที่คุณทำคุณยังมีสิทธิ์ได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะเขามองเห็นประสบการณ์และเขามองเห็นความสามารถนะคะบุคลิกภาพอะไรก็แล้วแต่ในลักษณะที่ชาวราศีตุลมีนะคะมันทำให้คนองค์กรนั้นๆที่เขากำลังจะรับคุณไปทำงานเนี่ยเขามีความพึงพอใจนะคะเขาสามารถที่จะ โอเคแล้วก็ตกลงในจุดที่คุณร้องขอไปนะคะน่าจะไม่มีการปฏิเสธใดๆบางคนเพิ่งออกจากงานนะคะบางคนเพิ่งจบจากงานกำลังมองหางานใหม่กำลังเดินทางนะคะกำลังไปหางานใหม่เชื่อเถอะว่าคุณได้แน่นอนค่ะสร้างกำลังใจตัวเองทำโปรไฟล์ให้สวยๆแต่งตัวให้ดูดีแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะ ให้กับตัวเองตั้งแต่เดินเข้าไปสัมภาษณ์คุณได้แน่นอนคุณประสบความสำเร็จแน่นอนคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีคุณมีชัยชนะที่จะได้มาเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะใครที่รองานอยู่นะคะประสบความสำเร็จและคุณได้งานแน่นอนไม่มีทางตกงานค่ะ การออกจากงานบางครั้งนะคะจากที่เก่าๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้คุณได้พบโอกาสใหม่ๆแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตนเองลองไปอยู่บริษัทอื่นองค์กรอื่นดูการพัฒนาฝีมือเขาบ้างก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะนำมาปรับแล้วก็มาพัฒนาตัวเองนะคะมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะการที่เราออกจากงานตกงานนะคะเพราะว่าสิ่งอื่นๆงานอื่นๆบริษัทอื่นๆก็ยังมีอีกเยอะแยะค่ะไม่ต้องไปห่วงค่ะเพื่อนๆนะชาวราศีตุลนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ทีนี้พอมาดูในเรื่องของโชคลาภเงินทองแน่นอนค่ะผู้อ่านได้เอ่ยไปแล้ว การเงินของคุณโดดเด่นนะคะ ทั้ง2อันเลย8เหรียญ9เหรียญ2อันนี้นะคะแต่คุณจะต้องตัดสินใจดีๆนะหากคุณจะลงทุนน่ะนะคะผู้อ่านมองว่าอาจจะต้องชะลอแล้วก็อาจจะต้อง 50-50 กับการลงทุนบ้างนะคะถึงแม้คุณจะมีไพ่คนสนับสนุนเข้ามาร่วมทุนเข้ามาลงทุนเข้ามาให้เงินหรือว่าเข้ามาอะไรแต่คุณก็ต้องดูในเรื่องของความเหมาะสมสัญญาการลงทุนการเงินที่ลงทุนแล้วก็ ความไม่เสียเปรียบแล้วก็ความไม่ได้เปรียบจากคู่สัญญาหรือว่าฝั่งตรงข้ามเรานะคะมันก็ต้องมีความ ยุติธรรมนะคะและผู้อ่านเชื่ออย่างหนึ่งว่าด้วยความที่คุณเป็นตุลนะคะ ลักษณะหรือว่าตัวแทนของคุณก็คือเป็นตราชั่งอยู่แล้วนะคะคงไม่มีใครมาเอาเปรียบคุณได้ตรงนี้ผู้อ่านมั่นใจนะคะมากกว่า 100% ไม่มีใครมาเอาเปรียบชาวราศีตุลได้คุณไม่ใช่คนยอมแพ้แบบนั้นคุณไม่ใช่คนยอมที่จะให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณนะเพราะฉะนั้นก็คงจะผ่านไปแหละตรงจุดนี้เนาะทีนี้ในเรื่องของโชคลาภนะคะมันไม่ได้มาจากอย่างอื่นนะคะมันมาจาก สิ่งที่คุณลงแรงนะคะลงมือทำหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะที่จะทำมันให้มันได้เงินก้อนนั้นขึ้นมาหรือประสบความสำเร็จนะคะจนทำให้คุณมีความมั่งคั่งในเรื่องของอาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อรถใหม่นะได้ซื้อคอนโดใหม่ๆนั่นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณทั้งนั้นนะคะหรืออาจจะเป็นหากไม่ใช่น้ำพักน้ำแรงคนเดียวอาจจะเป็นมาจากคนรักก็ได้นะคะจากแฟนจากครอบครัวเงี้ยค่ะมีสิทธินะคน ร่วมหุ้นร่วมหุ้นส่วนกับคุณนะก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าจะซื้อทรัพย์สินของตัวเองบางครั้งอาจจะต้องตัดสินใจหรือนะคะไพ่3ใบนี้จริงๆมันก็บ่งบอกได้ว่าลองไปรีเสิร์ชหาพื้นที่นะคะเป็นบ้านเก่าคอนโดเก่าลองดูนะคะคุณมีเกณฑ์ได้เรื่องเงินไม่แน่อาจจะมีการพัฒนานะคะอสังหาริมทรัพย์อันเก่านะคะเพื่อมาเป็นอันใหม่ก็ได้นะคะโอกาสของคุณมีเพราะฉะนั้น อาจจะต้องลองเสิร์ชหาเยอะๆหน่อยค่ะคุณจะลงทุนทางด้านนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ได้อยู่นะคะผู้อ่านมองแบบนี้แต่ว่าก็ต้องรอจังหวะและเวลานะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสของการที่จะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สินมีนะคะแต่ต้องรอดูจังหวะแล้วก็โอกาสให้ดีๆก็พอนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางอาจจะมีเกณฑ์การห่างเหินจากคนรักบ้างอาจจะมีการ ไม่ค่อยได้อยู่คนรักนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาจังหวะชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะคะเลยมีความห่างเหินกันนะคะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเจอกันก็น้อยครั้งเดือนนึงอาจจะประมาณแบบ ครั้งสองครั้งหรือบางคนอาจจะนานเลยปีนึงได้เจอกันแค่2ครั้งเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการได้ให้กำลังใจกันมากๆนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีทั้ง8ถ้วยนะคะแฮงแมนนะคะไพ่7ดาบนะคะมีการเริ่มต้นใหม่แค่4ใบเนี้ยก็คิดว่า ทำให้ชาวราศีตุลเองคุณรู้สึกหนักใจแล้วแหละนะคะมีปัญหาแล้วแหละนะคะในการห่างแฟนในครั้งนี้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังนะคะเกณฑ์การทะเลาะกันเกณฑ์การสูญเสียคนรักหรือว่าเกณฑ์การที่จะมีการห่างเหินในความรู้สึกหรือการแยกเดินทางหรือว่าการไปเริ่มต้นต่างคนต่างหาชีวิตของตัวเองนะคะอาจจะมีการเกิดขึ้นก็ได้นะคะต่างคนต่างหาความฝันสร้างชีวิตให้ตัวคุณเองอะไรเงี้ยบางทีเนาะ ในวันที่ เราจะเดินจากใครบางคนก็อย่าลืมนึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาว่าเราและเขานะคะมีความสุขด้วยกันและฝ่าฟันกันมาขนาดไหนเนาะไม่อยากให้สูญเสียความรักดีๆไปนะเพื่อนๆก็ลองคิดดูในจุดนี้เนาะก็เชื่อว่าหลายๆอย่างที่ผ่านมาที่เราได้พูดคุยกันทั้งคนที่ เป็นแฟนคลับเก่าๆแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะผู้อ่านเชื่อว่าก็น่าจะ มีเขาเรียกว่ามีทัศนคติในเรื่องของความรักที่ดีอยู่แล้วนะทุกคนมีประสบการณ์กันมาหมดแล้วเนาะผู้อ่านเลยเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของตัวนี้นะคะน่าจะประคับประคองกันได้อยู่พอถึงจุดหนึ่งอาจจะต้องมีการได้พูดคุยกันจริงๆทีนี้เรามาดูในไพ่ของ Archangel Power Tarot นะคะของผู้อ่านดูบ้างว่าเขาจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักการงานนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างให้คำแนะนำที่ดีนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้หยิบยกมาใช้สักเท่าไหร่นะคะ ต้องสับเบาๆเพราะว่าไพ่ค่อนข้างเสียงดัง ออกมาติดกัน2ใบนะคะรออีกใบหนึ่ง อันนี้ Ace of Gabriel นะคะ Nine of Gabriel ไม่ต่างกันกับ8เหรียญ9เหรียญอันนี้8ไม้เท้า9ไม้เท้านะคะ ความสำเร็จของเพื่อนๆจริงๆราศีตุลในเดือนนี้คุณพบความสำเร็จ คุณเขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ เขาเรียกว่า ไม่มีความล้มเหลวแล้วในชีวิตอะถึงแม้วันนี้คุณมองว่าตัวคุณยังมองไม่เห็นโอกาสเลยที่จะ มีชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผู้อ่านมองว่าถ้ามาถึงจุดๆนี้ยังไงคุณก็ต้องมีทางเลือกคุณยังไงคุณก็มีทางออกในเรื่องของการงานของคุณนะคะคุณมีเกณฑ์โดดเด่นอยู่แล้วอะในเมื่อการงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นแน่นอนนะคะมันจะมาจากเขาเรียกว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงที่คุณทำเกณฑ์ประสบความสำเร็จมาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยไพ่อันนี้ก็ไพ่เป็น6ไม้เท้าอะนะ8ไม้เท้า9ไม้เท้านะคะอันนี้มา10ไม้เท้าอีกคุณพระนะคะผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลเดือนนี้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะส่วนหากมองในเรื่องของความรักนะคะผู้อ่านมองว่าตัวคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็น10ไม้เท้าขึ้นมานะคะอาจจะต้องมีการได้เขาเรียกว่าหาเพื่อนคุยสักคนหรือว่า มองหาคนรักเรานี่แหละค่ะเพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะเหน็ดเหนื่อยมันอาจจะเหมือนกับว่าเราแทบจะไม่มีเวลาคุยกันเลยพอมาเป็น10ไม้เท้าตรงเนี้ยนะคะตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบกภาระนะคะแบกรับความรู้สึกไว้คนเดียวมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ สานต่อในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยผู้อ่านมองว่าลองดูค่ะเพื่อนๆนะคะเราจะต้องพูดคุยกันนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะผ่านไปด้วยดีนั่นแหละดีกว่าเราเก็บอะไรไว้ในใจแล้วมันไม่ได้พูดออกมานะคะอย่างน้อยให้เราได้มีการพูดคุยกันเนาะทีนี้เราค่อยมาดูในเรื่องความรักอีกทีนะคะเพราะผู้อ่านจะแยกเป็นวาระไว้ในคราวหน้านะคะเพราะครั้งนี้มันจะเป็นการเหมือนที่เรามาพูดคุยแล้วก็มานั่งคุยกันเหมือนจิบชาคุยกันแบบนี้เฉยๆว่าลองมาเปิดเดือนดูซิว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะยังไงผู้อ่านจะแยกออกมาอีกทีฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะและเรามาฟังกันว่าในคราวหน้าความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะเจออะไรคุณจะเจอใครแล้วก็จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรามาเจอกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ